โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนหนึ่งที่อยากจะร่ำรวยนะคะแต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความพยายามอย่างไม่ยอมแพ้ของคนธรรมดาที่เชื่อว่าตราบใดที่เรายังมีความฝันนะคะเราก็มีเหตุผลที่จะตื่นมาในทุกๆเช้าเราก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะลองดูนายแอดก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าความกล้าไม่ได้วัดกันที่วัยแต่วัดที่ใจค่ะว่ายังอยากทำอยู่หรือเปล่า
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า
วันหยุดเมษากำลังจะผ่านไปวันหยุดเดือนใหม่กำลังจะมาถึงนะคะอาจทำให้หลายคนเนี่ยปรับโหมดกันไม่ทันจนบางคนเนี่ยอาจจะขาดแรงจูงใจในการทำงานอาทิตย์นี้มีเรื่องเล่านะคะเลยอยากจะชวนคุณผู้ชมมาเติมพลังใจให้พร้อมกลับไปทำงานหลังวันหยุดครั้งหน้ากับ5หนังดีที่อยากแนะนำให้คนทำงานดูจะมีเรื่องไหนเคยผ่านตาคุณผู้ชมมาแล้วบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะย้อนกลับไปในปี 2006 นะคะมีหนังระดับตำนานถึง 2 เรื่องที่ถ้าพูดชื่อแล้วเนี่ยคิดว่าใครๆก็น่าจะเคยได้ยินนะคะเรื่องแรก The Pursuit of Happiness ยิ้มไว้ก่อนพ่อสอนไว้ภาพยนตร์นะคะที่อ้างอิงจากชีวิตจริงของคริส การ์เนอร์นักลงทุนแล้วก็นักผู้สร้างแรงบันดาลใจชาวอเมริกันนะคะที่นำแสดงโดย Will Smith นะคะกับลูกชายแท้ๆของเขาก็คือเจเดนสมิธที่ทั้งคู่เนี่ยได้แสดงร่วมกันเป็นครั้งแรกเรื่องราวนะคะได้พูดถึงชีวิตของชายคนหนึ่งนะคะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเนี่ยเคยล้มเหลวเคยผิดหวังเคยไร้บ้านพยายามทุกวิถีทางค่ะเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาและก็ลูกชายด้วยศรัทธาที่มีเหลืออยู่เพียงน้อยนิดเขานะคะเดินหน้าฝ่าความล้มเหลวความโดดเดี่ยวแล้วก็อุปสรรคต่างๆนะคะที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นโดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนหนึ่งที่อยากจะร่ำรวยนะคะแต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความพยายามอย่างไม่ยอมแพ้ของคนธรรมดาที่เชื่อว่าตราบใดที่เรายังมีความฝันนะคะเราก็มีเหตุผลที่จะตื่นมาในทุกๆเช้าและหนึ่งในซีนซึ้งๆนะคะที่ถ้าใครเคยดูเรื่องนี้แล้วก็น่าจะจำได้นะคะคือตอนที่คริส การ์เนอร์หรือที่ Will Smith เนี่ยเขาพูดกับลูกชายของเขานะคะว่าอย่ายอมให้ใครมาบอกลูกว่าลูกทำไม่ได้แม้แต่พ่อก็ตามเมื่อลูกมีความฝันลูกต้องปกป้องมันส่วนที่บอกว่าเป็นตำนานนะคะเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้ทำให้นักแสดงนำอย่าง Will Smith เนี่ยเข้าชิงรางวัลสำคัญสำคัญเนี่ยหลายรายการเลยตัวอย่างเช่นนะคะ Golden Globe Award ในช่วงปลายปี 2006 นะคะที่ Will Smith นะคะได้เข้าชิงนะคะในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในภาพยนตร์ดราม่าหรืออย่าง SAG Award นะคะในช่วงปลายปี 2007 Will Smith เนี่ยได้เข้าชิงในสาขาการแสดงยอดเยี่ยมโดยนักแสดงชายในบทนำและอีกรางวัลสำคัญค่ะที่ใครๆก็รู้จักก็คือ Academy Award หรือรางวัลออสการ์ที่ Will Smith เนี่ยได้เข้าชิงนะคะในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมหากคุณผู้ชมนะคะกำลังมองหาภาพยนตร์ feel good แบบ real ๆไม่เลี่ยนจนเกินไปเน้นให้แรงบันดาลใจแบบไม่ยัดเยียดนะคะ The Pursuit of Happiness นะคะก็ถือเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่จะช่วยฮีลใจคุณผู้ชมได้ดีนะคะโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถรับชมได้ทาง Netflix ค่ะต่อมาเรื่องที่ 2 The Devil Wears Prada เมื่อโลกแฟชั่นไม่ใช่แค่ของสวยงาม แต่มาพร้อมกับแรงกดดันที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตส่วนตัวและก็ความฝัน อีกหนึ่งภาพยนตร์ตำนานในปี 2006 นะคะ ที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมที่เหมาะกับการสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานสุดๆเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของแอนเดรียแซกนะคะ หรือที่ในเรื่องเนี่ยหลายๆคนอาจจะเรียกเธอว่าแอนดี้นำแสดงโดย Anne Hathaway นะคะแอนดี้เนี่ยเป็นผู้หญิงธรรมดาค่ะที่เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัย แล้วก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักเขียนแต่ตัวเธอเองเนี่ยด้านบังเอิญนะคะไปทำงานในสายอาชีพที่เธอเนี่ยอาจจะไม่ชอบนั่นก็คือการเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะคะของมิแรนดา พรีสลีย์บรรณาธิการระดับตำนานนะคะแห่ง Runway Magazine นิตยสารแฟชั่นอันดับหนึ่งของนิวยอร์กนำแสดงโดยเมอริล สตรีปแต่ต่อให้จะเป็นงานที่ใครๆก็ใฝ่ฝันที่อยากจะทำนะคะการทำงานกับผู้หญิงอย่างมิแรนดาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะด้วยบุคลิกที่เธอเนี่ยเป็นคนเคร่งขรึมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงอารมณ์แต่มักจะมีคำพูดนะคะที่มีพลังแห่งการวงการสูงและด้วยความเป็น perfectionist ของเธอนะคะเลยทำให้ใครต่อใครนะคะต่างขนานนามเธอว่าเป็นนางมารสวม Prada ส่วนแอนดี้นะคะตัวแทนของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ได้หลุดเข้าไปในโลกที่ไม่ใช่โลกของเธอเลยนั่นก็คือโลกของแฟชั่นแต่ด้วยความเป็น perfectionist ของมิแรนดานะคะที่คอยขับเคี่ยวช่วยให้แอนดี้เนี่ยได้เติบโตผ่านแรงกดดันต่างๆทำให้จุดยืนของเธอเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นจนทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทีนี้จะถามว่าทำไมแอนดี้ถึงเป็นตัวละครที่คนดูอินมากส่วนตัวนะคะมีคิดว่าแอนดี้เนี่ยก็คือตัวแทนของเรานั่นแหละค่ะตัวแทนของเราในโลกที่เราไม่ถนัดเพราะบางครั้งในการทำงานนะคะเราอาจจะเจองานหรือหน้าที่ที่เราไม่ถนัดแต่เราก็จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ค่ะว่าเราทำได้เพื่อให้เราเนี่ยได้มาซึ่งโอกาสใหม่ๆ The Devil Wears Prada นะคะเลยไม่ใช่แค่หนังที่พูดถึงเรื่องของวงการแฟชั่นเท่านั้นแต่พูดถึงเรื่องของการทำงานการเติบโตที่ทุกคนเนี่ยจะต้องค้นหาจุดยืนของตัวเองการตัดสินใจในชีวิตและการค้นหาความหมายของคำว่าสำเร็จในแบบของตัวเองโดยคุณผู้ชมนะคะสามารถรับชมได้นะคะทาง Prime Video ค่ะภาพยนตร์เรื่องที่3นะคะขอพาคุณผู้ชมเนี่ยกระโดดข้ามมาในปี 2011 กับ Moneyball เกมล้มยักษ์จะเป็นยังไงนะคะหากคู่คิดต่างรุ่นที่มาจากโลกคนละใบต้องมาบริหารทีมเบสบอลร่วมกันภาพยนตร์ดราม่าเชิงกลยุทธ์ที่อ้างอิงมาจากชีวิตจริงของบิลลี่บีนอดีตนักเบสบอลมือดีนะคะที่ผันตัวเองเนี่ยมาเป็นแมวมองแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเนี่ยจนได้เป็นผู้จัดการทีมโอ๊กแลนด์นำแสดงโดย Brad Pitt โดยเมื่อบิลลี่นะคะเขาได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแล้วเนี่ยเขาเองก็ต้องประสบปัญหานะคะหลายๆด้านเลยทั้งเรื่องของการขาดงบประมาณขาดตัวผู้เล่นมิหนำซ้ำนะคะยังต้องมาแข่งกับทีมยักษ์ใหญ่ที่เขาเนี่ยมีทุนสูงกว่าหนากว่าแต่โชคชะตานะคะก็ได้นำพาโอกาสมาให้บิลลี่ค่ะเมื่อเขาได้พบกับปีเตอร์แบรนด์นักเศรษฐศาสตร์หนุ่มผู้เชื่อในเรื่องของข้อมูลตัวเลขซึ่งในการพบกันครั้งแรกนะคะวิธีคิดของปีเตอร์เนี่ยก็ได้ทำให้บิลลี่เนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็ชวนมาทำงานด้วยกันทั้งสองนะคะเลยกลายมาเป็นคู่หูคู่คิดที่เข้ามาสร้างแล้วก็บริหารทีม ในแบบสวนทางกับโลก ด้วยแนวคิดการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสถิติ หรือที่เราเรียกกันว่า Sabermetric เพื่อคัดเลือกนักกีฬาในแบบที่ไม่มีใครกล้าทำซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็เหนือความคาดหมายค่ะ เพราะทฤษฎีที่เขาคิดกันเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยได้รับชัยชนะถึง 20 ครั้ง เรียกว่าพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเลยก็ว่าได้ โดยภาพยนตร์ moneyball นะคะไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องของกีฬาเท่านั้น แต่เนื้อหาเนี่ยยังเจาะลึกถึงเรื่องของการคิดต่าง และการกล้าล้มกรอบความเชื่อเดิมๆ รวมถึงยืนหยัดในวิธีที่หลายคนเนี่ยคิดว่ามันไม่มีทาง work โดยสอดแทรกแง่มุมของการบริหารทีม และความสัมพันธ์ในทีม และความกดดันที่ต้องเผชิญบนเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเดิน โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถรับชมได้ทาง Netflix เช่นกันค่ะเรื่องที่ 4 นะคะเหมาะกับคนที่มีความฝัน แต่อาจจะยังไม่กล้าทำเพราะคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้กับ นายแอดว่ายเพื่อฝัน เป็นเรื่องราวของไดอาน่า ไนแอดนะคะ อดีตนักว่ายน้ำหญิงทีมชาติสหรัฐวัย 60 ปีนะคะ แสดงโดยแอนเนต เบนนิงที่อดีตเนี่ยไดอาน่าเนี่ยได้สร้างชื่อเสียงไว้ จนกระทั่งเวลาผ่านไป 30 ปีนะคะ เธอกลับมาอีกครั้งพร้อมกับเป้าหมายใหม่ที่โลกคิดว่าเธอไม่มีทางทำได้ นั่นคือการว่ายน้ำข้ามทะเลเปิดจากคิวบามายังฟลอริดา ด้วยระยะทางกว่า 100 ไมล์หรือราวๆ 177 กิโลเมตร โดยไม่ใส่กรงป้องกันฉลามและไม่หยุดพัก ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีความฝันแต่ยังไม่กล้าทำหรือคนที่เคยเกือบทำแต่ยังทำได้ไม่สุด หรืออาจจะเป็นคนทำงานวัย 30 บวกนะคะที่ทำงานมาสักพักแล้วเนี่ยก็ยังเกิดคำถามในใจที่ยังตอบไม่ได้ว่าการมีความฝันเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหมอย่างน้อยนะคะถ้าคุณเคยคิดกับตัวเองว่าอายุขนาดนี้แล้วจะเริ่มต้นทำอะไรได้อีกเราก็อยากคุณผู้ชมนะคะลองดูนายแอดก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าความกล้าไม่ได้วัดกันที่วัยแต่วัดที่ใจค่ะว่ายังอยากทำอยู่หรือเปล่าเพราะสิ่งที่หนังอยากเล่านะคะคือการที่กลับมาสู้กับตัวเองในวันที่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันสายเกินไปแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ทาง Netflix ได้เช่นกันค่ะเรื่องที่ 5 นะคะขอขยับจากภาพยนตร์มาเป็นซีรีส์กันบ้างกับ Beef คนหัวร้อนซีรีส์ของคนทำงานต่างอาชีพ 2 คนนะคะที่ซ่อนปมปัญหาชีวิตไว้มากมายและเมื่อทั้งสองคนเนี่ยเกิดความขัดแย้งกันถึงแม้จะเป็นความขัดแย้งเล็กๆแต่มันกลับฝังลึกจนกลายเป็นความแค้นเกิดเป็นเกมไล่ล่าที่ไม่มีใครยอมลดอีโก้และใครจะรู้ล่ะคะว่าเรื่องแค่ไม่กี่วินาทีบนท้องถนนจะเป็นชนวนที่ทำให้ชีวิตของทั้งคู่เนี่ยพังทลายและอาจเปลี่ยนไปตลอดกาลซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยดำดิ่งไปสำรวจด้านมืดของจิตใจตัวเองผ่าน2ตัวละครนะคะที่ห้ำหั่นกันแทบจะตลอดทั้งเรื่องอย่างแดนนี่โชช่างซ่อมบ้านชายผู้ที่กำลังดิ้นรนหาเงินเพื่อประคับประคองชีวิตและครอบครัวที่กำลังจะพังแสดงโดย Steven Yeu และเอมี่เหลาเจ้าของธุรกิจไลฟ์สไตล์หรูหราที่เหมือนจะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างแต่กลับรู้สึกว่าชีวิตว่างเปล่าแสดงโดยอาลีวองฟังผิวเผินนะคะอาจจะรู้สึกว่า Beef เนี่ยมันก็แค่เรื่องของคนที่หัวร้อนใส่กันบนท้องถนนแต่จริงๆแล้วนะคะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมีมิติที่ลึกกว่านั้นมากค่ะโดยเฉพาะในแง่ของคนทำงานที่เขาต้องเจอทั้งความกดดันและก็ความเครียดเรื้อรังหรือแม้แต่การพูดถึงความสำเร็จที่มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอย่างเช่นเอมมี่นะคะที่มีบ้านหรูครอบครัวดีธุรกิจประสบความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันเธอก็เหมือนกับคนหลงทางและมีความโกรธสะสมจากการที่ต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวตลอดเวลาหรืออย่างแดนนี่นะคะพี่ชายผู้ที่อยากจะดูแลครอบครัวอยากจะประสบความสำเร็จแต่ชีวิตเนี่ยมันไม่เป็นไปตามฝัน เขาจึงกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลา ใครนะคะที่ชอบดูซีรีส์แนวดราม่า dark comedy นะคะไม่อยากให้พลาดซีรีส์เรื่องนี้จริงๆค่ะ โดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถรับชมได้ทาง Netflix นะคะ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องอื่นนะคะที่อยากแนะนำไว้ดูฮิวใจหรือสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า